สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Pokemon Xenoverse นะครับ ใน part นี้เนี่ย หลังจากที่คุณนูพร่าเนี่ยให้เรามาที่เมือง Forbell Town เนาะ แล้วก็พร้อมไปทำภารกิจต่อแล้ว ก็คือไปหาคุณปู่เนาะ ด้านบนหรือเปล่า เห็นเจ๊หัวเขียวด้านบนมี อะไรอะโปเกมอนธาตุมังกร เป็นธาตุที่น่ากลัวมากเลยนะ ว้าว นี่ปะ นี่ไง ราชินีได้บอกแล้วว่าคุณจะมาที่นี่ เทรนเนอร์ แต่ยังก็ตามนะ ผมขอโทษที่ต้องพูดนะว่าท่านสันตะปาปาเนี่ยเขาอยู่บนภูเขา Starburst อ้าว แล้วเราต้องทำอะไรอะ แต่ว่าในเงื่อนไขเดียวนะ คุณต้องต่อสู้เอาชนะจากฉันให้ได้ก่อน อ๋อ ถึงจะไปหาได้ใช่ไหม โอเค โอเค สู้ก็สู้อะ มาเลยจ้า โอ้โห โอ้โห แล้วดิ้น โอ้ ดิ้น ดิ้น เขาส่งอากาเนลมาเนาะ มาดี้วอเตอร์ สวย รับไปซะ อ่า ต่อไปก็ เรียนท่าสแลชเหรอ ใครเรียน อ๋อ พี่เขาเรียน ได้นะ แทนท่าคัดก็ได้ เฮปปี้ชนะแล้ว ราชินีพูดถูกเกี่ยวกับคุณนะ โอเคจ้า ให้เราไปหา ตรงไหนอะ คุณสามารถขึ้นไปได้แล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม หุบเขาทางขึ้นอยู่ตรงไหนนะ รูทสิบสอง อ๋อ นี่หรือเปล่า นี่ไงทางขึ้นภูเขา ทางนี้ไหม เฮ้ย เจอได้แล้วทุกคน ทางนี้ อ่าฮะ ไม่เป็นไร ยังไม่ใช้ก่อนนะ นี่ไง อ่าฮะ ตำนานกล่าวว่ามีเทรนเนอร์คนหนึ่งที่สามารถท้าทายภูเขานี้กับโปเกมอนคู่หูของเขาได้ งงมาก อ๋อ เอ้ย อุ๊ย นี่มัน พี่ทาราโซ ไม่เจอนานเลยอะ ดูซินี่ใคร เดปปี้นั่นเอง มาทำอะไรที่นี่จ๊ะ ไม่รู้อะ อืม อ๋อ มาหาคุณอับราฮัมใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดฉันเดาไม่ผิดนะ เขาอยู่บนภูเขานี้เองจ้า โอเคจ้า พาไปได้ไหม ทาราโซ พาวับไปหน่อย ดูเหมือนว่าเจ้าโทโทเนเตอร์เนี่ย เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆเลยนะ อ้าว โอเค บ๊ายบายจ้า ก็คือมาให้คำเตือนแนะนำอะไรหรือเปล่า งั้นก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เฮ้ย นี่มัน สวัสดีจ้า โอ้ย มันร้อนมากเลยนะในเนี้ย แล้วพี่มาทำอะไร ไม่ทราบ มาอาบแดดเหรอ อุ๊ย นี่มัน ลิซาดอน นี่แน่ Muddy Water ผมเพิ่งเห็นว่าน้องชูลงด้านหลังดูน่ากลัวมากเลย แปลกๆ อ่ะ โอ้โห เรียกแดด โอ้ย เขาตีเราไม่ ตีเราไม่โดนเหมือนกัน เย่ เฮ้ย ท่าอะไรอะ โปรเทค โอเค ได้ท่ากัดมา โอ้ น้องหมาน้อยน่ารัก ได้ท่าขย้ำ แล้วด้านบนนี้มีอะไรอ่ะ อุ๊ย ทุกคน นี่มัน อะ คือเราสามารถเหยียบกระดาษ <chuckles> เหยียบหลังน้องไปได้เหรอ โอ้โห เลิศไปปะ คือน้องนอนอาบลาวาดีๆ เราไปเหยียบหลังน้องอะ นี่แน่ โอ้โห เลิศ อุ๊ย คิวคอน น่ารักอ่ะ พี่เฝ้าอะไรอยู่จ๊ะ มีแค่นักปีนเขาเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปบนภูเขาไฟนี้ได้ คือนี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูอ่ะ ขึ้นให้ดู รอดูก่อน โอ้โห มันร่างแปลงตัวนั้นปะ โอ้โห ทำไมน่ากลัวจังอ่ะ โอ้ เป็นธาตุหิน ตรงนี้ก็มีให้โดด ดอย ตรงนี้ก็มีให้โดด ดอย เอ้ย ใครอ่ะ มันไม่ขยับเลยอ่ะ บางทีมันอาจจะเสียเราก็ได้นะ คืออะไรอ่ะ หุ่นยนต์เหรอ ไป ไปทางนี้กันทุกคน อุ้ย ตรงนั้นมีโปเกบอล เออ อุ้ย น้องฮอนดอล อือ ได้ไฟเจมมา มีอะไรอีก คุณพี่สวัสดีค่ะ อุ้ย คนขายของเล่ทุกคน เมื่อคุณก้าวเท้าเข้ามาในประตู คุณจะได้พบกับศัตรูเป็นล้าน คืออะไรอะ ประตูไหน ประตูภูเขาไฟเนี่ยนะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ อุ๊ย ตังเฟอร์ เออ quest อะไรสำเร็จ สวัสดีจ้า คนขายของเร่ เออ ขอขโมยโปเกบอลนะจ๊ะ เฮ้ย อย่ามาแตะของพ่อค้านะ มาเลยจ้า มาสู้กัน เมียว Muddy Water อ้าว ท่าหมด หายแล้ว Dragon Breath ลมหายใจมังกร เออ เอื้อ โดนข่วนค่ะ เอื้อ เอื้อ Low Kick แรบ เรียบร้อย อ๋อ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ขโมยใช่ไหม แต่ว่าอย่าทำอีกนะ อ๋อ ได้อะไร candy มา คือพี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเราตั้งใจอ่ะ ถามจริง โอเค สงสัยต้องมาฝั่งนี้ ใช่ไหม ใช่ ตรงนี้มีอะไร อุ๊ย ให้โดด แวบ อุ๊ย ได้ไฟสโตนมาทุกคน หินไฟ โอ้ย กำลังคิวคอนแน่นอน อุ๊ย นูเมล สวัสดีค่ะ โอ้ พี่คนนี้เขายืนขวางอะไรอยู่จ๊ะ เร็ว มาช่วยฉันดับไฟพวกนี้หน่อย ดับไฟอะไรอ่ะ ไฟไหน หมายถึงว่าไฟในใจพี่นะ อุ๊ย น่ารักอะ ตัวอะไรอะ ชับ ชับเบอร์นี่ ชับเบอร์นี่ เหมือนน้องหมาเกาะกิ่งไม้กำลังจะร่วงเลย นี่แน่ อุ๊ย fairy เหรอ เขาเป็น fairy เหรอ พี่เรียกตัวแบบนี้ว่า fairy เหรอ งั้นเหรอ เขาใช้ Stockpile เราน่าจะตีเขา เขายากอยู่นะ โอ้ย พี่เลิก stack Stockpile แล้ว เขาเป็นหินกับ fairy เหรอ เออ โน้ตพาส มาเลยจ้า น้องฮาฮาโคโมรี่ เอ่อ น่าจะการ์ดน็อต น่าจะตุยนะ โป้ง สวย นี่แหละจ้ะ พลังของแมลง บาย ขึ้นไปด้านบนกันเถอะ โอ้ย พี่สาว ฉันไม่สงบเหมือนภูเขาไฟนี่หรอกนะ ฉันไม่เคยหลับจ้า หลับบ้างนะพี่ พักผ่อนบ้างนะ ชีวิต ยังอีกยาวไกล อุ๊ย ดูคอน อืม ลมหายใจมังกร เพราะว่า <chuckles> ค่าน้ำเราหมด เอื้อ ไม่เข้าเลย โอ้ คอนฟิวเลย โอ้ย ตายละ แม่จ๋า ไปกันต่อครับ อุ๊ย ทุกคน มันชับเบอร์นี่นี่ เรามีเอเธอร์ไหม เออ เฮ้ย เรามี เรามี นี่นี่ เรามีเอเธอร์ ใช้ไงอะ ใช้ โอเค แวบ นี่ไงทางออก อุ๊ย ตรงนี้มีของด้วย อุ๊ย มูฟ คุณต้องการพังมันไหม กัดมาเลยลูก อุ๊ย เฟรมเชงส์ เอ้ย เฟรมชาร์จ ได้อย่างดีครับ ครับ อุ๊ย นี่ภูเขาน้ำแข็งนี่ คุณได้ไอซ์สโตนมา อุ๊ย แปลว่ามียูคอนร่างน้ำแข็งแน่นอนตรงนี้ เออ สวัสดีจ้ะพี่ชาย นรกแห่งน้ำแข็งและไฟนี้ โอ้ จะทำให้ร่างกายฉันแข็งแกร่งขึ้น ว้าว เลิศ เป็นแตนจริง เออ ท็อกซิครอก นี่รู้ว่ามันเป็นธาตุดิน วันนี้จะใส่น้ำใส่ เอื้อ อ้าว มันดูดน้ำ ด้วย Dry Skin งแง เราเปลี่ยนตัวก็ได้ มิมิมิว โอ้โห แรงมาก อืม ไซบีม อา ไซบีม อ้า ไม่ทันได้ใช้เลยค่ะ ตายก่อน อ่ะ ฮิกิรูมานี่หน่อยแล้วลูก ลมหายใจน้ำแข็ง สวย ติดคริด้วย เออ ฮ่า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 ชอบติดท่าอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ <chuckles> โอ้ย ลาวาพลูม โอ้โห ซักเกอร์พันอีก พี่ไปเอาตัวอะไรมาเล่นเนี่ยพี่ เกินปุยมุ้ย ไปกันต่อเลยครับ ด้านบนมีอะไร อุ๊ย เราเห็นนะ สวัสดีจ้า เออ แล้วพี่ไปทำอะไรในหิมะแล้วนะ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ น้องซอสวัช ลมหายใจมังกร โอ้ แล้วเราเป็นธาตุมังกรนี่หว่า ชิบหายแล้ว โอ้ เป็นธาตุน้ำด้วย โอ้โห ตาย ตายหมด <chuckles> แบกหน่อยพี่ โอ้โห ติดมึนอีก ชีวิต ตีติดเถอะพี่ ติด เออ อืม โอ้ เครียดนะ เครียดมากเลยนะ <laughs> โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ หวังว่าจะไม่มีตัวแปลกๆโผล่มาอีกนะ วิเลเซอร์คลอ เข้าถ้ำ อ๋อ ถ้ำนี้ไม่จบอีกเหรอ ดีนะที่เรามี revive เยอะเนี่ย แต่ต้องชุบน้องมาก่อน ชุบกลับมาก่อน แล้วก็ heal potion ไปกันต่อ ไฮ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรนะ โอ้ย นี่มันโปเกบอล เฮ้ย ได้ charcoal มา เฮ้ย ด้านล่างนี้ไปไหนอะ ยังไม่อยากไปอะ ดูด้านบนก่อนได้ไหม นี่มันหินอะไรอะ ดูเหมือนว่าจะมีโปเกมอนไฟพิเศษเท่านั้นนะ ที่สามารถละลายก้อนน้ำแข็งนี้ได้ ตัวอะไรอะ ตัวละลายละลายได้ โอ้ย ทุกคน เฮ้ย shiny เฮ้ย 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 จริงดิ shiny หรอ บ้าไหม เฮ้ย ทุกคน shiny เฮ้ย shiny จีโอดูด เวอร์ โอ้ my god ทุกคน เราเจอ shiny จีโอดูด ไป เอาไปที่ พี ซี เลยจ้า แล้วสรุปด้านล่างนี้ไปทางไหนอะ ที่ไหนเนี่ย ถ้ำอะไรอะ อุ้ย ไฟบลัสทุกคน เวอร์มาก โอเค ขึ้นไปด้านบนกันทุกคน โอ้โห โอ้โห อ่ะ นี่ออกถ้ำเหรอ ยังยังยัง อันนี้มีอะไรอ่ะ ได้อะไรมาจ๊ะ ฟูฮิล โอเค อืม อันนี้ ฮิว เอ้า ทุกคนมันมีทางออกหลายทางจังเลยอ่ะ คุณต้องการฮิวไหม ใช่ ขอบคุณนะ แล้วก็ทาง เฮ้ย เจ้าตัวนี้มันไม่ยอมให้คนกระโดด อ้าว อ้าว หาเรื่องนะ ทางนี้ไปไหนอ่ะ ขึ้นไปด้านบน อ๋อ นี่ทางขึ้นเหรอ ไปดูซิ อุ้ยทุกคน ถึงแล้ว คนนี้เหรอ พระสันตะปาปาเนี่ย อุ้ย ออกไป ข้ากำลังนั่งสมาธิอยู่ ไม่ออก ก็บอกให้ออกไป ฉันกับผู้คุมกำลังนั่งสมาธิอยู่ อ้าว ทำไมต้องว่ากันขนาดเนี้ย ดูพระบอกว่านายมาเหรอ นายก็น่าจะโหดพอสมควรเลยนะ ที่สามารถขึ้นมาท่าบนนี้ได้นะ แล้วก็ส่งน้ำนี้ให้กับฉัน ฉันก็ถือว่ามันยากนะ เอาล่ะ เอาให้ฉันได้มอบสิ่งนี้ให้กับนายและโปเกมอนของนายเถอะ มันทำให้ได้พลับพลังกลับมา อ่ะ ฮิว ก็คือเขาฮิวเราเหรอ ยังไงก็ตาม ฉันยังไม่แนะนำตัวเลยนะ ฉันชื่ออับราฮัม อ๋อ ก็คือมันจะมีสันตะปาปาสี่คนในภูมิภาคเอลดิวหนึ่งในสี่อ๋อสี่จตุรเทพปะอ๋อคือพี่เป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพปะว้าวคือเขาเรียกที่นี่ว่าสันตะปาปาใช่ไหมวันนี้มันสเกลิออนทุกคนอีบุยล่างอีบุยล่างมังกรอ่าวิน่ารักมากเลยอ่ะจะสู้กันใช่ไหมพี่สู้ไหมอ๋อแน่นอนว่านายต้องเป็นลูกของเวอร์ซิลใช่ไหมรู้จักพ่อเราด้วยเหรออะไรอ่ะแล้วไงต่อยังไงก็ตามนะนายจะมาคุยเรื่องที่ว่ามีโปเกมอน X มาโจมตีในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะอ๋อใช่เออเข้าเรื่องสักทีเนาะเอออ่ะฮะเหมือนว่าพ่อเรากับวิกเตอร์จะเป็นคนที่ทำงานห้องแลบด้วยกันใช่ไหมแล้วเหมือนวิกเตอร์จะแบบเป็นสมองของทีมไดเมนชั่นเหรอตายแล้วแปลว่าวิกเตอร์เป็นคนร้ายใช่ไหมที่เราเข้าใจโอเคแล้วไงต่อให้เราทำอะไรทีนี้ฉันอยากให้นายมากับฉันนะเดปปี้ฉันจะให้ดูบางอย่างโอเคจ้าพาไปหน่อยอ่ะเด็กน้อยตามมาโอเคจ้าตายละให้เด็กอย่างเรามาดูทำอะไรเนี่ยเขาไปไหนแล้วด้านบนนี้เหรอด้านบนนี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงทางออกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ถ้ำเซนิตหนึ่งในประตูของเซโนของภูมิภาคนี้เซโนเกตเหรอโอ้ไปไปดูไปดูไปดูอุ้ยเมื่อหลายล้านปีก่อนโลกนี้ถูกตั้งกฎโดยโปเกมอนที่น่าเกรงขามแล้วมีทรงพลังชื่อวาคุมวาคุมขนาดของมันนั้นใหญ่เท่ากับดวงดาวหนึ่งดาวเลยร่างกายของมันเผาไหม้อย่างกับดวงดาวอ๋อประมาณว่าแบบก็เหมือนสิ่งมีชีวิตตัวอื่นเขาก็มีความขัดสนขัดใจในตัวเองแล้วก็ฉีกออกมาเป็นชิ้นชิ้นส่วนต่างๆเหรออ๋อฮะแสงสว่างอ๋อเป็นเครื่องหมายของความสงบสุขและการวิวัฒนาการความมืดเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวใช่ไหมอ๋อแล้วก็ความทำลายล้างการทำลายล้างก็คือเหมือนแบบเทพตัวนี้มันแยกแยกออกมาเป็นหลายๆตัวปะความมืดแสงสว่างเงียบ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 เออแล้วหลังจากนั้นก็เกิดจักรวาลดวงดาวโอ้ดาวเคราะห์ต่างๆก็เกิดขึ้นมาจากการที่แบบความขัดสนในร่างของโปเกมอนตัวนั้น Dark Lord อะไรอะ Dark List โอ้แล้วก็เจ้าโปเกมอนเริ่มต้นสามตัวมีชิริออนไทเชาแล้วก็ชูลงอ๋อฮะเพราะว่าพวกเขาที่ฉันพูดถึงพวกเขาเพราะพวกเขาเป็นผู้บุกเบิกของชีวิตคืออะไรอ่ะคือโปเกมอนเรามันเลิศขนาดนั้นเลยเหรอเลิศอ่ะอ๋อนี่คือจอมมารใช่ไหมทำให้เราสู้โปเกมอนจอมมารบูโปเกมอนเริ่มต้นนั้นคือเสียงประสานที่ทำให้โลกยังมีชีวิตอยู่แล้วก็นายเดปปี้นายมีหนึ่งในนั้นอยู่ว้าวอยู่ดีเราก็เป็นเด็กผู้ถูกเลือกโอ้ เนื้อเรื่องเรื่อง dark ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ฉันจะพูดถึงการ evolution แบบ Xenoversal อะไรอ่ะ แบบไหนอ่ะ ต้องขอบคุณสิ่งนี้นะ คุณสามารถปลดล็อกประสิทธิภาพของโปเกมอนของคุณได้ <gasps> ยังไงอ่ะ ไหนทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อย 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 โอ้ สิ่งมีชีวิตแห่งแสง ข้าขอกราบไหว้ ได้โปรด ขอได้รับการทดสอบนี้ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ โอ้ย ก็คือจะให้เราไปทดสอบใช่ไหม โอเคจ้า แหม งงมากขึ้นมาภูเขาไฟ เหมือนว่าเจ้าซีโนเกตจะดึงคุณเข้าไปนะนายนะ เฮ้ย นี่พาเราไปไหนเนี่ย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ใครอะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุด นายไม่รู้เลยใช่ไหมว่าฉันรอนายมานานแค่ไหนน่ะ เฮ้ย มันจะดูแปลกนะ แต่ว่าฉันไม่ต้องแนะนำตัวหรอก เพราะว่าฉันก็คือ นายยังไงล่ะ ชื่ออัลเตอร์ อ๋อ ร่าง ร่างร่างหนึ่งของเรา ร่างตรงข้าม แค่นั้นแหละ ฉันคือร่างตรงข้ามของนาย ตัวนายที่โตมาจากในโลกที่มืดมน <laughs> ฉันไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อน ไม่มีอะไรเหมือนแก ฉันเฝ้ามองทุกย่างก้าวของชีวิตแก และสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดก็คือ ฉันจะเกลียดแก แล้วฉันจะทำได้ เย้ แต่ช่วงเวลาดูแคลนตัวเองมันจบแล้ว แล้วฉันก็จะได้ล้างแค้นแล้ว โอเคค่ะ งงมาก เฮ้ๆ กลัวอะไรดิ เออ กลัวก็ได้ ออกมาชูโร่ง ชูโร่งเขาเลิศเนาะ เห็นไหมเดปปี้ ชูโร่งตัวนี้ดูเหมือนฉันมากเลย มันโตขึ้นมา ไม่ติดใจ อันโหดเลย ห้ามได้ไหมหนูเรื่องช่วงนี้ไม่ไหวอะ โอเค โอเค เลิศ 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 อ่ะ สู้กัน สู้กัน อุ้ย อุ้ย เออ เลิศว่ะ คุณถูกท้าประลองโดยต้านตรงข้ามของคุณ อุ้ย ชูโร่งเขาเท่นะ ทำเป็นเล่นนะ น่ารักดี อย่าไปยอมนะลูก Dragon Breath นี่ เป็นไงล่ะ <gasps> ฉันไม่ตายหรอกนะ ฉันถึกกว่าเธอตั้งเยอะ โอ้ ชีวิต โอ้ โอ้โห เออ เออ ไม่ติดช็อต ชนะ ชนะ ชนะแล้วจ้า ทำไม ทำไม ไม่ต้องถามว่าทำไม ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันแพ้ ฉันแพ้แล้วนะ แกแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ ทำไมแกถึงมีทุกอย่างแล้วฉันไม่มีอะไรเลย อืม อืม นั่นคือเงาสะท้อนของแกนะ ความสิ้นหวัง ความแย่ ความคิดลบๆของแก แกควรจะกลัวฉันสิ ทำไม ทำไมแกยังยืนอยู่แล้วไม่กำจัดสักทีฮะ แต่นายอยู่ข้างๆฉันทั้งๆที่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแล้วนะ มันทำให้ฉันแบบ มันมีความสุขมากเลย อ้าว เพราะว่าชีวิตใหม่ฉันกำลังกำเนิดขึ้นแล้วล่ะ ตั้งแต่นี้ไปฉันตามแกไปเหมือนเงา แล้วความเกลียดชังจะครอบงำแก <laughs> เยี่ยม เฮ้ย เดปปี้ กลับมาได้แล้ว ประตูจะปิดแล้วโว้ย เหมือนว่าร่างมืดของคุณน่ะ จะกลายเป็นเศษเสี้ยวของ Xenoverse นะ มันก็คือ Xenoverse Core คุณได้รับ Xenoverse Core ว้าว สวยจังเลย ดูเหมือนว่าเงาสะท้อนร่างมืดของคุณจะกลายเป็นแหวนนะ มันคือแหวนเชโนริง ว้าว ได้ต่างหูกับแหวนมาด้วยแหละ กลับละ บาย อ้าว กลับมาแล้วค่ะ ดูเหมือนว่านายจะสามารถเอา Xenoverse Core กลับมาได้นะ ทำไมไม่ลองพลังใหม่ของนายล่ะเดปปี้ เอาสิ เอาแหวนนั้นให้กับโปเกมอนเริ่มต้นของนายสิ เดปปี้ ได้เอา Xenoversal Ring ให้กับโปเกมอนเริ่มต้น ที่อยู่ แล้วก็เอามันไว้ด้านบนสุดของปาร์ตี้นะ เพื่อ continue เอ้ย คือต้องไง เอาไอเทมใช่ไหม เอาเอาไอเทมเก่าออกมาก่อนอะ เอา เอาพลังเทอร่าออกมาก่อนอะ แล้วก็ อ่า เอาไอเทมใหม่ให้ใช่ไหม อันนี้เหรอ นี่ไง Xenoversal เนี่ย โอเค อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน น้องกลายร่างแล้ว ชูโร่ง ดูสิ โปเกมอนของนายเปลี่ยนร่างแล้วนะ <gasps> อุ๊ย น่ารักมากเลย ชู นี่คือชิ้นส่วนของ Xenoverse Core ล่ะ โปเกมอนนายได้เปลี่ยนเป็นรูปร่างใหม่ที่ดูโหดร้าย แล้วก็ดูเหมือนสัตว์มากขึ้น ก็เหมือนเจ้า Xenoverse นั่นแหละ ซึ่งรู้กันอยู่ว่ามันไม่มีการพัฒนาการเลย อืม มันดูเศร้าจัง เก่งมากเดปปี้ นายได้ก้าวข้ามความเกลียดชังแล้วกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เอาเลย เอาโปเกมอนนายไป แล้วก็กลับไปที่โฟเบลเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคครับ กลับมาเร็วชูลง เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอาชูลงไม่รักเราหรอ ดูเหมือนว่ามันน่ะไม่สามารถควบคุมพลังของมันได้นะเดปปี้ เดปปี้ เอามันกลับร่างเดิมเร็ว ชู อ้าว มันไปไหนแล้ว เดปปี้ สถานการณ์แย่แล้วเดปปี้ โปเกมอนนายได้หนีไปแล้วนะ น่าจะหนีได้ไปไม่ได้ไม่ไกลอ่ะ น่าอยู่แถวภูเขาไฟนี่แหละ อย่าเสียเวลาเลย เราต้องขึ้นไปด้านบนกัน เอา วุ่นวายจังเลยอ่ะ จูลง กลับมาเถอะลูก จูลง ลูกไปไหน กลับมาเถอะนะ ที่บ้านให้อภัยแล้วลูก กลับมาเร็ว ทางนี้ใช่ไหม ว่าจูลงต้องไปทางนี้ แน่นอน เดปปี้ทางนี้ อุ๊ย เจ้าสเกริออนมันขวางไว้แล้วล่ะ โปเกมอนนายหนีไม่ได้แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ถึงหน้าที่นายที่ต้องกำจัดความโกรธพวกนี้ มีแค่นายคนเดียวที่สามารถทำได้นะเดปปี้ เดปปี้พยายามจะทำให้ชูโร่งสงบลง โอ้โห ดูเหมือนว่าไม่มีใครมีปัญหานะฮะ ใครอะ เอ้ย คุณพี่เก่งกากละ ฉันต้องพูดมันอยู่แล้ว แห่ๆเก่งกาฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ โปเกมอน เอ็กซ์ อีกแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าฉันจะมีชื่อเสียงในกลุ่มคนแก่ๆพวกนี้ด้วยนะ แต่ว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อรับความยกย่องหรอกนะเก่งกาฮ่าฮ่าฮ่า ฉันแค่จะมาแก้แค้นในเด็กแสบคนนี้ต่างหากล่ะ ตอนนี้เจ้าชูลงก็เป็นสมาชิกของทหารเซโนเวิร์สแล้ว ฉันจะล้างแค้นแหละ เขาบอกว่ามันหวานที่สุดเลยนะ ถ้ามันเสิร์ฟมาเย็นน่ะ ใครสนล่ะ จัดการมันซะ ชู แย่แล้วสถานการณ์เริ่มแย่ลงแล้ว สเกริออน เข้าไปแล้วช่วยเดปปี้ซะ โอ้ อืม ชูลง ลูก ลูกตีพ่อเหรอ แรงมากเลยนะ ฉันไม่แปลกใจเลยนะ วันแรกที่เธอให้ฉันโดดลงจากหน้าต่างนะ <chuckles> อืม อ่ะ โลคิก อ่ะ ไฟพันช์ โอ้โห โอ้โห นายดูไม่เข้าเลยนะคะเนี่ย อืม โลคิก อุ้ย ได้อยู่ โอ้ อืม อื้อหือ ถ้าพี่จะแรงขนาดนี้นะคะ อืม ไม่ไหวอ่ะ ฉันไม่มีท่าสายฟ้าหรอก อืม อุ้ย นี่มัน สเกริออน สวัสดีจ้า เรียกน้องว่าดากี้แล้วกันนะ น้องดากี้ น่าจะเป็นธาตุมังกรกับน้ำอะเนาะ Dragon Dance หนึ่งที Dragon Dance สวย Muddy Water แรงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะ แล้วก็ Dragon Claw กรงเล็บมังกร Muddy Water น่าจะเก็บจูลงได้ละ ถ้าไม่มีอะไรผิดแปลกไป บ๊ายบายจูลง กลับมาหาพ่อเถอะลูก โอ้ชิบหายแล้ว ถึกจังอะ โอ้โห จูลงหนูแรงมากเลยนะลูก อ่า ใช้โปเกมอนตัวต่อไปไหม แน่นอนจ้ะ ถ้าเป็นมังกรก็ชิกามิออกลงหน่อยลูก เชื่อว่าปรับจูลงได้อยู่แล้ว Dazzling Gleam โอ้ <laughs> นี่คือ damage หนูเหรอลูก นี่คือ damage หนูเหรอลูก ลูก โชว์พลังหน่อย นี่ จูล่งอย่าได้ใจไปนะ น้องฉันเก่งกว่าที่เธอคิดนะ เออ เห็นไหม โอ้ยโถอ่ะ ชิกามีลูก <chuckles> ชิกามี โอ้ ยังมีหลอดหนึ่งเนี่ย พอชิกามิ พอเถอะชิกามิ เปลี่ยนตัวเถอะ ไม่ไหวละ อืม นี่คิรูก็ได้นะ อาจจะไหวอยู่ วาริง ฮิวตัวเองกันเถอะ ก่อนเถอะ เออ ฟอสบรีด ไอแฟง ไอแฟง สวย อุ้ยไม่เข้าเลยนี่หว่า โอ้โห ในทีมฉันมีตัวไหนตีชูลงเข้าบ้างเนี่ย อยากรู้อะ ติดน้ำแข็งได้ไหม โอ้โห ทำไมจูลงมันแรงงั้นน่ะ เอาตรงๆนะ ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่า คนที่หยุดเจ้าจูลงได้นั้น ก็คงมีเจ้าสเกลิออนตัวเดียว อื้อหือ ไม่ออกจากเฟสนี้สักที อะ สเกลิออน หนู Dragon Claw หน่อยลูก Dragon Claw หน่อยลูก Dragon Claw เออ Dragon Claw เออ อุ้ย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 ท่าอะไรอะ อ้า อ้า กรี๊ด โอ้โห คุณพี่คะ อืม ฉันหวังพึ่งเธอหน่อยนะ มีมีมี ปิ๊ก เอ่อ Grass Knot เข้าไหม ลองดูสิ ไม่เข้าแฮะ ยังเป็นมังกรนะเนาะ ตีพืชไม่เข้า เอ่อ Night Shade ก็ได้อะ โอเค ขอบคุณ เย้ ไม่ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้อีกแล้วเหรอ ทำไมนายถึงชนะอยู่เรื่อยเลย จูร่ง จัดการมันซะ ในนามของพระเจ้าของพวกเรา จอมมารบูแน่เลย โอ้ จู แกกล้าดีไงหันหลังให้ฉันแล้วไปเข้าร่วมกับพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ฮะ พวกเราเหนือกว่าตั้งเยอะ เหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าฉันมากเลยตอนนี้ ฉันคงออกไปดีๆไม่ได้แน่ๆเลย เฮ้ย ช่างมันเถอะ คนโง่เหล่านี้ต้องไปต้องไปเจอกับเจ้านาย แล้วมันก็จะเป็นจุดจบของพวกเขา โอเคจ้ะ เออ เจ้า เจ้านายเธอคือใครอะ เดปปี้ ลองโน้มน้าวโปเกมอนของเจ้าดูสิ ชูโร่งกลับมาเร็ว การต่อสู้กับชูโร่งทำให้ มันเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของพลังมิตรภาพ ว้าว แล้วคุณสามารถควบคุมพลังงานมันได้แล้ว อ้าว เออ เลิศ เอออ๋อฉันเกือบลืมไปเลยนะ ในขณะที่นายกำลังวุ่นๆกับปัญหาพวกนี้เนี่ย ฉันมั่นใจว่านูพราพร้อมที่จะต่อสู้นายที่ยิมแล้วนะ โอเคจ้า ก็คือต้องกลับไปหาใช่ไหมยังไงก็ตามนะรับของขวัญเล็กๆพวกนี้ไปจากฉันเถอะ ให้อะไรมา อิคิเรียมเฮช คืออะไรอ่ะ ทำอะไรได้อ่ะ อิคิเรียม แมทไฟ อ่าฮะ <gasps> บินได้เหรอ ค่าไฟเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้แล้วคือต้องกลับไปหานูพราใช่ไหม เฮ้ย จริงปะอยากลองไปใช้อ่ะ ว่าแต่มันใช้ยังไงอ่ะโปเกเวส อืม เอช เอ็ม Service นี่ไง <gasps> ทุกคนเราบินได้แล้ว นี่ไง สเตลาโต โน นี่ไง อิชชาทาว เฮ้ย ทำเป็นเล่น อุ๊ย เราไฟล์แล้วทุกคน เลิศอ่ะ โอเคครับทุกคน อี พี นี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไป อี พี หน้าเป็นไงติดตามชมกันนะ บ๊ายบาย